สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซีทางช่องน้องคำแพง
บ่สิ้นเว้น
channel นะคะ มาทักทายกันวันศุกร์วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก เนาะ
คันคันเราเปิดเพจธรรมดานี่มันมันอันนั้นดอกท่านผู้ชม
คลิปนี้ค่ะแม่เพ็ญก็จะพาเอฟ ซีมาสรุปแนวทางลาวพัฒนากันต่อเนาะ
มันเมื่อยเจ้าของเฮ็ดไปแล้วบ่ได้เงิน
หลังจากสรุปแนวทางฮานอยและ
ถ้าเปิดของส่วนตัวน่ะ
รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายให้ไปแล้วเนาะค่ะ
ต้องไปสร้างเพจสร้างเพจก็สร้างบ่ยาก
กะมาเบิ่งแนวทาง
อย่างที่ว่าคุณทำเพียร
ลาวพัฒนากันต่อเนาะค่ะ
เนาะ
ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางค่ะ
เปิดเพจบ่ยาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วยนะคะ
ก็เปิดคือกันนั่นล่ะเข้าไป สามขีดอยู่เทิงๆนั่นกดเข้าไปสิมีคำว่าเพจเราต้องกดคำว่าเพจนี่เราก็เขียนชื่อเขียนอิหยังที่เราตั้งเพจเพจเราสิชื่อว่าจั่งใดเราก็ชื่อ
เนาะ ผู้ใดจะอุดหนุนครีมแคลเซียมเนาะค่ะ ยาบำรุงสายตากันแดดเนาะก็สั่งจองมาได้ช่วงนี้ ลดโปรโมชั่นค่ะนี่ค่ะ
เจ๊แดงคนเมืองหัวแม่
แม่กินข้าวแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยเนาะกินข้าวนำกันเด้อค่ะนี่
บอกเลขพระเจ้า
แม่ไลฟ์สดบอกเลขค่ะอะตัวตัวใดมาแฮงเจ็ดมาแฮง
เจ็ดมาแห้ง เจ็ดมาแห้ง นะ
บัตรอันของมด
เจ้ารับกินเจ็ดสอง
บัตรของมด
แต่แม่มักเจ็ด
แม่บัตรของมดของอาเดือนของพี่วหัสคือดับเจ็ด
เออพระเจ้าดับเจ็ดล่าง
แม่นเขาเจ้าคือดับเจ็ดของแม่คือมาแฮงเจ็ดมาค่ะกินข้าว
ดับเจ็ดล่าง เจ็ดห้ารับกินล่างโอ้เจ็ดห้านี่ดับล่างเจ็ดห้าดับล่าง
ค่ะ <laughs> ตำบักหุ่งค่ะ ผัดเส้น
แม่ว่ามันจะมาบนแน่นอน
ทอดปลาแซ่บแซ่บ
อันนี้อร่อยอร่อยนะคะเนี่ย
นี่ แกงผักแกงลาว
แกงผัก แกงเลียงคล้ายๆ
เจ็ดห้าเพิ่นบอกมาอยู่ให้ซื้อเด้อล่างซื้อ
นี่ค่ะบ่ต้องใส่หยังค่ะน้ำ
ใส่
บน
ปลาแดก
อะไร
อันนี้ปลาธรรมชาติเด้
ข้างล่างให้ซื้อสามห้าเพิ่นว่า
แม่นปลาธรรมชาติแซ่บแซ่บตำบักแตงเนาะ อาหารแกงขี้เหล็กปลาโถเกลี้ยงถ้วยเลย แม่ซดคนเดียว
แซ่บเนาะ
อีตังมากินน่ะ
แม่
เอา
มันยังไง
เป็นจั่งใดล่ะ หลังจากออกโรงบาลมานี่แข็งแรงกว่าเก่าแม่นบ่
แข็งแรงกว่าเก่าแต่ว่าไปเที่ยวมาแล้วเมื่อย
เมื่อย
เมื่อยสองคืนแล้ว
เที่ยว เอาบ่เมื่อยจั่งใดเนาะห้ามื้อเนาะ
มันเพลียรถซื่อๆดอกค่ะ
งานเนาะ
โอ้ยไปหลายเนาะ
เดินเที่ยว
ไปหลายหม้อง
ไปสัตหีบ
คุณยัง
ไปเดินอยู่วัดพระแก้วล่ะ
อืม
อืม
เดินวัดพระแก้วแล้วไปเดินวัดโพธิ์อีก
เดินแม่น
อืม
แม่น
อืม
พา
ไปหลายที่
ไปได้ไปไหว้ อั่น พระแก้วมรกตแล้วก็พากันไปไหว้ อั่น วัดโพธิ์เนาะ
ไปย่างไปย่างวัดพระแก้วแล้วเลยเมื่อย
ย่างเพิ่นเมื่อยย่าง มันแดดร้อนนำเนาะแม่เนาะ มันแดดร้อนนำ อากาศคนหลายพร้อม อะไรล่ะคำแพง
ตำบักหุ่งแซ่บอยู่
แกงส้มเนี่ย นี่ค่ะแซ่บค่ะ กินข้าวจนอิ่ม
บ่เผ็ดดอกเจ๊กินได้อยู่
อิ่มคักอิ่มแน่ค่ะ เพ็ญอิ่มแล้ว พี่พหัสก็อิ่มแล้ว อิ่มแล้วขี้คร้านเพิ่นว่า <laughs> อัดคลิปทางหลังค่ะ
ไปทางไหนล่ะ
เข้าห้อง
อัดคลิปพู้นทางครัวพู้น
มาหัดเข้าห้อง
เรือนเรือนน้อย อยู่คนละมุมเฮ็ดงานน่ะ แต่ละมื้อเรือนหลังน้อยนี่ค่ะ
แต่ก่อนนี่ ตอนนี้คนหนีหาย
คำแพงแกงส้ม
เพราะว่าทั้งเพจ
นี่ค่ะ
ทั้ง
แม่เพ็ญบูชาพระปางวันเกิดเนาะวันอังคารเนาะค่ะ
บ่ได้ไลฟ์หลายคนหนี ก็กี่ไลฟ์ขึ้นมานี่คนก็มีสองพัน
มาไหว้บูชาค่ะ
เออ
ไลฟ์เพจ
แม่จะไปซื้อฐานพระเมื่อวานนี้บ่ได้เนาะหาบ่เห็น
ไลฟ์สด
ไปเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าเนาะ
แต่ก่อนคันเปิดสร้างรายได้ได้ยังสิได้เงินหลาย
ว่าลาวพัฒนาวันนี้จะได้ตัวใดกันแน่เนาะ
เปิด
ก็จะเสียงดังแน่ไปอัด
เออเจ๊เปิดมันเป็นเจ๊
สร้างรายได้
ไปถ่ายอยู่ข้างนอกดีกว่าเนาะ
สร้างรายได้บ่
เดี๋ยวแม่เพ่นจะพา เอฟซีไป
สมัยตะกี้เนาะ
ถ่ายอยู่ข้างนอกกันเนาะ
ฟรีเนาะเปิดฟรี
เพราะว่าอาจ บ่อยากรบกวนเพิ่นกินข้าวแน่เสียงดังแน่ นะคะ มาข้างนอกกันดีกว่าเนาะ เอา มาข้างนอกแล้วมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วันที่สิบห้าเนาะ ธันวาคมสองห้าหกหกของอาจารย์ไสวค่ะ ให้มาลาวพัฒนาวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับสองเนาะค่ะหนึ่งกับสองวันนี้เด่นที่หนึ่งเนาะ จับคู่มาให้กับมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้า สองห้าสองเจ็ดสองเก้าแล้วก็สองสามค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสววันนี้อาจารย์ไสวว่า อย่าทิ้งหนึ่งเนาะนะคะ เน้นที่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามค่ะลาวพัฒนาวันนี้ของอาจารย์ไสวเนาะ วันนี้ลาวพัฒนาอาจารย์ไสวให้มาวิ่งลูดบนล่างค่ะหนึ่งกับสองจับคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้า แล้วก็สองห้าสองเจ็ดสองเก้าแล้วก็สองสาม เน้นที่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามนะคะ เอฟ ซี ได้แล้วค่ะมาต่อ ของแม่ลิ้วค่ะแม่ลิ้วให้มาลาวพัฒนาวันนี้ วิ่งลูดบนล่างเนาะห้ากับหกค่ะ วิ่งลูดบนล่างห้ากับหก ชุดวินมีศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ ชุดวินมีศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด จับคู่ให้ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่แล้วก็สองหก สองเจ็ดแล้วก็สามสี่สี่ห้าแล้วก็ห้าเจ็ดหกเจ็ดเนาะ ลาวพัฒนาของแม่ลิ้ววันนี้ วิ่งลูดบนล่างห้ากับหก ชุดวินมีศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด จับคู่ให้มีศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่สองหก สองเจ็ดสามสี่สี่ห้าแล้วก็ ห้าเจ็ดหกเจ็ดค่ะเนาะ ได้แล้วค่ะลาวพัฒนาของแม่ลิ้วแล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะแล้วก็มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาของแม่ลิ้ว แล้วก็อาจารย์ไสวกันเด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะของอาจารย์ไสวและแม่ลิ้วค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้า แคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อเนาะ มาต่อของที่ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพเนาะไปไหนจะไปไหน คนขี้ดื้อ ไปหาปู่บ่ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายก่อนคำแพง คำแพง คำแพง บ๊ายบายก่อน นุ้ย นี่ค่ะ คำแพงแกงส้มขี้ดื้อ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ วิ่งลูดบนรางสองกับห้าเนาะสองกับห้า จับคู่สามตัวมีศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง สองตัวก็มีสองสี่สองเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนราง สองกับห้า จับคู่สามตัวมีศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองสี่สองเจ็ดห้าสี่ห้าเจ็ดเนาะ เอาได้ของตาปากน้ำโพแล้วไปต่อกันค่ะ ของเซียนศรีสะเกษค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวันนี้ค่ะ ให้มาวิ่งลูดบนล่างค่ะ ศูนย์กับสี่ค่ะศูนย์กับสี่ จับคู่ให้สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ ศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์สองเก้าสี่สามสี่สองสี่แล้วก็สี่สี่ศูนย์ศูนย์เนาะ เน้นที่ศูนย์สี่เก้าสี่แล้วก็สองสี่ค่ะ ลาวพัฒนา ของเซียนศรีสะเกษวันนี้วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับสี่ สามตัวมีสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์สี่สองตัวก็มีศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์สอง เก้าสี่สามสี่สองสี่แล้วก็สี่สี่ศูนย์ศูนย์ค่ะ ค่ะ มาแคปหน้าจออันนั้นกันค่ะของเซียนศรีสะเกษแล้วก็ของตาปากน้ำโพวันนี้เนาะลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของตาปากน้ำโพและเซียนศรีสะเกษแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ตรงกันที่ศูนย์สอง เนาะ แต่ตัววิ่งตัวรูดบ่ตรงกันเนาะ จับคู่ตรงกันที่ศูนย์สองค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ ได้ของตาปากน้ำโพและเซียน ศรีสะเกษแล้วไปต่อค่ะ ของปู่สี่ศูนย์กันเนาะโอ้ยมือกระไดจับง่ายยากค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วเนาะปู่สี่ศูนย์แม่เพ็ญก็ขอกราบนมัสการกราบขอบพระคุณท่านเนาะที่เมตตาเอาแนวทางมาลงทางช่องให้ค่ะ วันนี้ค่ะวันนี้ลาวพัฒนาของปู่สี่ศูนย์ได้มาวิ่งรูดห้ากับเจ็ดเนาะ วิ่งรูดห้ากับเจ็ดตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ห้ารองเจ็ด จับคู่ให้สองเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าเนาะเน้นที่สองเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าสองห้าเด้อค่ะ ลาวพัฒนาของปู่สี่ศูนย์วันนี้วิ่งรูดห้ากับเจ็ด เน้นที่ห้ารองเจ็ด อะไรแม่ว่าสันเพิ่นเรียกแม่ อะไร เล่นกับพี่ฝนเลยนะแม่ทำงานอยู่ สองเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าสองห้าสามห้าแล้วก็สี่ห้าเนาะเน้นที่สองเจ็ดแปดเจ็ด หนึ่งห้าแล้วก็สองห้าเนาะ ได้ของปู่สี่ศูนย์แล้วมาต่อค่ะเอาวิวิ วิวิไปไหนวิวิ จะวิวิไปไหนนี่ค่ะ ไปหาหญ้าข้างในเลย หาหญ้าข้างในบ้านเลยปะเย็นอยู่ในข้างนอกมันร้อนลูก ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาวิ่งลูดสองเม็ดเดียวเนาะ ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดสองเม็ดเดียวจับคู่มาให้ค่ะ สองหกสองเจ็ดหกเจ็ด สามตัวมีหกสองเจ็ดเน้นที่สองเจ็ดค่ะเนาะ ลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดสอง จับคู่สองหกสองเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็หกสองเจ็ดเน้นที่สองเจ็ดเม็ดเดียวเนาะ เสร็จแล้วมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนาของปู่สี่ศูนย์และเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ได้แล้วของปู่สี่ศูนย์และเซียนเชียงใหม่เนาะ แคปหน้าจอเอาแล้วบอค่ะไปต่อเนาะค่ะ ไป มาต่อของ เซียนโคราชค่ะเซียนโคราชลาวพัฒนาลาวพัฒนา วิ่งลูดห้ากับหก ตัววิ่งตัวลูดก็เน้นที่หกค่ะ จับคู่หาสองหาสามหาสี่หกสองหกสามหกสี่เน้นที่ห้าสองแล้วก็หกสองเนาะ ลาวพัฒนาเนาะของเซียนโคราช วันนี้วิ่งลูดห้ากับหก ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หกค่ะ จับคู่หาสองหาสามหาสี่หกสองหกสามหกสี่เน้นที่ห้าสองแล้วก็หกสองค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ ของเซียนโคราชได้แล้วมาต่อของพี่ประหัตค่ะ วันนี้ค่ะ ลาวคักๆของพี่ประหัตวิ่งลูดสองกับสามตัววิ่งตัวลูดก็เน้นที่สองรองสามจับคู่สองห้าสองหกสองเจ็ดสามห้าสามหกสามเจ็ดเน้นที่สองห้าแล้วก็สองหกแล้วก็สองเจ็ดค่ะ ชุดวิน สองสามห้าหกเจ็ดเนาะ ชุดวินสองสามห้าหกเจ็ดค่ะ ลาวพัฒนาของพี่ประหัตวันนี้วิ่งลูดสองกับสามตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สองรองสามเนาะ จับคู่สองห้าสองหกสองเจ็ดสามห้าสามหกสามเจ็ดเน้นที่สองห้าแล้วก็สองหกสองเจ็ดค่ะ ชุดวินก็มีสองสามห้าหกเจ็ดเนาะ ตามนี้ค่ะ ได้แล้วมาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางลาวพัฒนาของเซียนโคราชและพี่ประหัตนะคะ วันนี้ ได้ครบทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เนาะบ่ว่าจะเป็นลาวฮานอยหรือว่ารัฐบาลไทยเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง ไปเฮงเฮงปังปังทุกแนวทางเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลใหญ่กันเด้อค่ะ แตกบนแตกล่างกันไปเลยเนาะ ทุกแนวทางบ่ว่าจะรัฐบาลไทยบ่ว่าจะฮานอยบ่ว่าจะลาวพัฒนาเนาะขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยไปนำกันค่ะ อัดคลิปแนวทางลาวพัฒนา
เออ ของปู่ห้าเจ็ดแปดได้แล้วบ่
บ่เพิ่นบ่ได้ลงของเพิ่นจักเที่ย
เออเดี๋ยว บ่
จ้ะ
บ่ลงบ่อยู่นำแม่ก็มี
มี บ่ลงดอกค่ะ เพราะว่าหลายช่องลงแล้ว
โอ้เดือนละลงแล้วเนาะ
ค่ะอาเดือนก็ลงแล้ว
เดือนก็ลงหมดก็ลง
ค่ะเพิ่นก็ลงแต่ของเพิ่นอยู่นี่ล่ะบ่ได้เอา
เซียนโคราชนี่ก็เข้าบ่อยกับประหัตสามเซียนนี่ค่ะท่านผู้ชม
เข้าบ่อยค่ะแม่ วิ่งรูดเข้าดี
สามเซียนนี่เข้าใหม่นี่นี่ สามเซียนศรีสะเกษก็เข้าเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
ศรีสะเกษก็เข้าดี
เข้าดีทุกเอ่อเซียนแต่ก็ธรรมดาแหละ ตัวเลขก็มีหลุดเป็นธรรมดาอืม
มีมีหลุดอยู่แต่ว่า อันนี้เซียนโคราชลาวเล่นลาวมื้อแลงค่ะท่านผู้ชม
นี่ค่ะแม่
เอาแคปหน้าจอไว้
เพิ่นไลฟ์สดค่ะ เอาสุดท้ายท้ายสุดก็อย่าลืมเด้อค่ะ
เซียนโคราช
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะ
สองห้าสามห้าสี่สองห้าสาม
ค่ะ
จะเขาเล่า
ฝากบ้าน
เขาเล่าดีว่า
ร้านตำไทยตำลาวของเฮาคือเก่าค่ะ วันนี้ปังๆนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเด้อค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ แม่เพ็ญขอกราบขอบพระคุณทั้งทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์แล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องด้วยค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
สองคือกัน